งานนี้เห็นใจสาวติ๊ก บิ๊กบราเธอร์แขวนของขวัญให้กับน้องวีจิที่หน้าประตูบ้านอดีตสามี มีประเด็นออกมาให้ชาวโซเชียลติดตามกันตลอดค่ะ กับล่าสุดนี้ทางอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวติ๊กออกมาเผยภาพ เป็นการโพสต์คลิปเมื่อครั้งตัวเองเกิดวัน ที่ 13 เมษายน 2564 โดยในโพสต์นั้นจ้าตัวเองก็ไปหาในวันเกิดของลูกละค่ะ โดยเธอระบุว่าแม่ให้ลูกเป็นของขวัญวันเกิดในวันที่ 8 เมษายน 2564 แม่เอาไปให้ในวันที่ 13 เมษายน 2564 ชีวิตเนอะ วันเกิดลูกที่ 8 แต่รอซื้อวันเกิดตัวเอง วันที่ 13 เมษาเป็นของขวัญตัวเองแต่ซื้อให้ลูกมันคือความสุขของแม่นะ ยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ